ทำไมผมถึงสนใจเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยวัยเด็กเนาะ ผมเป็นคนที่ตอนเด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วยง่าย แล้วก็มีครั้งหนึ่ง ป่วยแล้วก็นอนโรงพยาบาล แพทย์เขาก็บอกว่ามาช้ากว่านี้ประมาณ 20 นาทีก็คงไม่รอดละ ตอนนั้นช่วงนั้นผมก็ประมาณค่อนข้างที่จะเด็กเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก มันมีครั้งหนึ่งที่ผมนอนอยู่ในโรงพยาบาล เราเห็นรอบๆข้างเตียงครับ มีคนตัวสูงมาก หัวนี่แทบจะจรดเพดาน เดินรอบตัวเรา น่าประมาณ 20-30 คนได้เดินรอบไปเดินรอบมาแล้วก็เหมือนแบบ พยายามชะโงกมาดูหน้าเรา แล้วเขาก็เดินออกไป ก็คือเดินเหมือนเดินทะลุประตูไปอะ เราก็ ไม่รู้นะ ตอนช่วงเด็กๆเราก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอก เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะป่วยก็ได้ สติอาจจะยังไม่ครบก็ได้ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราฉุกคิดได้ เอ๊ะ เรื่องที่มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือว่าเรื่องที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะมีคำตอบให้เรานะว่าสิ่งที่เราเจอมันคืออะไร ดังนั้นครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่จุดประเด็นให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้ในสภาวะปกติ หรือว่าสิ่งเหล่านี้เขาเรียกอะไร พอเราไปศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรัชญาในเรื่องของศาสนา ต่างๆ ไม่ว่าเราจะไปหาในเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไร สิ่งเหล่านี้ครับมันน่าสนใจที่ เรา สัมผัสได้ เราเคยเห็นหรือว่าเราไปค้นพบเจอ มันน่าเอามาถ่ายทอดและน่าเอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วน่าเอามาทำงานเป็นศิลปะ สิ่งเหล่านี้ครับมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของความเป็นไปในชีวิต เรื่องของอะไรที่มันอาจจะบางครั้งมันอาจจะอธิบายมาใน รูปแบบของ ไม่ว่าจะเป็นปรัชญาศาสนา หรือว่าวิทยาศาสตร์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ไม่ชัดเจน แต่ว่ามันก็สนุกในการที่จะ ค้นหาคำตอบสิ่งเหล่านี้ ใครมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าเคยเจออะไรอย่างเงี้ย มันคล้ายๆผมหรือเปล่า